เจริญวิปัสสนา พิจารณาถึงความไม่เที่ยง ในตัวเราเอง บุคคลอื่น ให้เห็นด้วยความจริงจังเลยทีเดียว ให้ปรากฏความจริงในใจของเราออกมา ยอมรับ ถึงความไม่เที่ยงเหล่านั้นอย่าพิจารณาแบบผิวเผิน ต้องพิจารณาแบบ เอาเป็นเอาตาย มันจึงจะทำลาย อาสวะกิเลสของเราได้ เหมือนคนเราเรียนรู้อะไรแล้วเนี่ย พอรู้แล้วเนี่ย ที่สุดแล้ว มันไม่ถอยแล้วมันไม่ถอยความรู้เหล่านั้นออกไปได้แล้ว เหมือนเราบวกเลขเป็นแล้วอ่ะเราก็ จะให้เราบวกไม่เป็นมันเป็นไปไม่ได้เพราะเราบวกเป็นแล้ว เราบวกเป็นแล้วคูณเป็นแล้วหารเป็นแล้ว เราอ่านออกเขียนได้แล้วจะให้เราเป็นคนอ่านไม่ออกเขียนไม่ได้เป็นไปไม่ได้ เพราะการเรียนวิปัสสนาเนี่ยมันเรียนเข้าหาความจริง มันเป็นการศึกษาวิชาความรู้ เพื่อความพ้นทุกข์อย่างแท้จริง เพื่อไม่ติดยึด ในรูปและนามที่มันเสื่อมเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป คนเราพอรู้ว่ามันต้องตาย และก็ต้องตายแน่ๆ มันจะปฏิเสธไปไม่ได้เพราะฉะนั้นไอ้เวลาที่เรารู้ว่ามันตาย ก็ต้องตายแน่ๆ ตรงนี้แหละสำคัญว่าเราจะทำอะไร ให้มันเกิดกุศลยิ่งกว่ากุศล ให้เป็นบุญยิ่งมหาบุญ เพราะฉะนั้นการเรียนรู้วิปัสสนาเนี่ย มันไม่ใช่เรียนผ่านๆ ไม่ใช่ร้องเพลงขอไปทีมันร้องแล้วต้องให้ดัง ให้ซึ้งในคำร้อง เรียนวิปัสสนาก็ให้ซึ้งในวิปัสสนา ซึ้งในธรรมะคำสอนของพระพุทธเจ้า ซึ้งในการตรัสรู้จริงของพระพุทธองค์ คนเราพอมันซาบซึ้งอะไรแล้วเนี่ย มันปิติ แล้วมันไม่ถอยปิติแล้ว เหมือนคนที่เข้าสู่ฌานแล้วมันไม่ถอย มันเดินหน้าไปตลอด ฌานคือความรู้ คือความบริสุทธิ์ คือปลดเปลื้องทุกข์ ให้ก่อเกิดสุข เหมือนที่บอกว่าวิตกวิจารปิติสุขเอกคตาคือมันมุ่งไปสู่ ความเป็นหนึ่ง เป็นหนึ่งที่เรามุ่งในทางพระพุทธศาสนาคือพรหมจรรย์และพระนิพพาน การเรียนรู้วิปัสสนา ต้องทุ่มเทกับมัน ทั้งชีวิต เพราะเราไม่รู้ว่าชีวิตเราจะอยู่ อีกกี่วันกี่เดือนกี่ปี เราจะมาปฏิบัติเล่นๆง่ายๆไม่ได้แล้ว อย่าสักเรารู้ว่าเกิด ตายแค่นั้นไม่ได้ ต้องรู้ว่าเกิดทำอะไรเกิดมาทำอะไรตายไปเนี่ย ไปไหน ถ้าสามารถรู้ได้ว่าเกิดมาทำอะไรตายไปไหนนั่นแหละคือเราบรรลุ เพราะเราได้ทำความดีได้สร้างความดีสร้างกุศลเราได้ปลงตกแล้ว เราได้สลัดอุปกิเลสทั้งปวงออกไปจากใจเราแล้ว นี่แหละคือการเรียนรู้วิปัสสนา กรรมฐานญาณทัศนะแห่งความจริงให้ปรากฏ ในใจในขันธสันดาน เราเรียนรู้ทุกสมุทัยนิโรธมรรค ที่เรียกว่าอริยสัจสี่เพื่อการบรรลุ โมกขธรรม แห่งพรหมจรรย์และนิพพาน พอรู้เหตุของความทุกข์ การดับทุกข์ การพ้นทุกข์ ผลของทุกข์ นั้นเมื่อเรารู้ว่าเนี่ยถ้าเหตุเหล่านี้เนี่ย มันจะทำให้มีผลอย่างนี้ ที่มันไม่ใช่ความสุขแต่มันเป็นทุกข์ จะทำทำไม นี่คนเรียนรู้ปัสนาเนี่ยเขาจะถามตัวเองทำทำไม เขาจะไม่ตก เป็นทาสของกิเลสตัณหาอีกแล้วจะไม่ถูกให้อวิชชามอมเมาหรือมารใดๆมาควบคุมจิตใจเราได้แล้ว ทำทำไม ในเมื่อทำแล้วมีผลอย่างนี้ เพราะเขาแสวงหาการ ดับทุกข์และพ้นทุกข์ นี่เขาจะทำอย่างนี้ แล้วการที่จะ ดับทุกข์พ้นทุกข์ทำยังไงนี่ วิปัสสนาสอน ญาณทัศนะความจริงให้ปรากฏ ก็ไปดูพระพุทธเจ้าสอนอย่างไร แนะอย่างไร นำทำให้ดูอย่างไร เราก็เดินตามรอย พระพุทธองค์ท่าน พระบิดาของเรา ไม่ผิด เราจะเดินได้ถูกทางตรงเป๊ะเลย เราจะไปสู่ดินแดง แห่งพรหมจรรย์ แห่งสุขาวดี ที่เรียกว่านิพพาน พอใจเรามันบริสุทธิ์แล้วจิตเราบริสุทธิ์แล้ว ไม่มีอุปกิเลสทั้งปวงแล้ว โลภไม่มีโกรธไม่มีหลงไม่มีทิฏฐิไม่มีอาสวะไม่มีตัณหาไม่มี ความโกรธเกลียดชังช้ำจะมี จากที่ใด เพราะเรารู้ว่าสิ่งเหล่านี้มันเป็นทุกข์สิ่งเหล่านี้เป็นผลของทุกข์ถ้าสร้างขึ้นมาแล้ว มีทั้งเหตุมีทั้งผลของมัน ที่เป็นทุกข์เป็นความเศร้าความโศกเป็นความตายไปจากพรหมจรรย์ ไม่เกิดพรหมจรรย์ ไม่พบ แดนสุขาวดีและ ประตูแห่งพระนิพพาน เพราะฉะนั้นท่านทั้งหลาย ที่จะปฏิบัติธรรมเพื่อให้ความพ้นทุกข์แล้ว ท่านอย่ามานิ่งนอนใจ อย่าผัดวันประกันพรุ่งอย่าปล่อยวันเวลาให้ผ่านไปโดยเปล่าประโยชน์ สิ่งที่มันอยู่ในปัจจุบันเนี่ยมันทำให้เราเป็นยังไง เรายังไม่ทราบความจริงอีกหรือ ที่เราไม่สมหวังเพราะอะไร ที่เรามีทุกข์เพราะอะไร ที่เราไม่ได้มาเพราะอะไร ที่เรากังวลเพราะอะไร มันมีเหตุของมันมันเป็นผลของมัน และสิ่งที่เราไม่สมหวังเพราะอะไรเพราะเราไม่ได้สร้าง เหตุเหล่านั้นจึงไม่มีผลเหล่านั้น เราไม่ได้สร้างเหตุแห่งความสุขเราจะได้ผลความสุขได้อย่างไร เหมือนคนปลูกต้นไม้ไม่ได้ปลูกต้นขนุนจะกินขนุนที่ไหน ไปปลูกต้นตะแกก็ได้ใบตะแกดอกตะแก เพราะฉะนั้นพอแล้วสมถะที่ท่านเจริญมา ทั้งอานาปานสติ ลมหายใจท่านกำหนดเข้าออกท่านควรรู้ว่าท่านเนี่ยพอที่จะ รู้ตัวเองได้แล้ว ควรเจริญวิปัสสนาได้แล้ว เพราะวัยต่างๆที่มันล่วงมาเวลาที่ผ่านไปเนี่ย เราสูญเสียมันไปมากน้อยแค่ไหนแล้ว เรายังไม่เข้าใจทุกข์ของสังขารอีกหรือ เรายังไม่เบื่อหน่ายสังขารที่เต็มไปด้วยกลองทุกข์อีกหรือ เพราะฉะนั้นถึงเวลาแล้ว ที่เราจะต้องเอาจริง เอาจัง ต่อการประพฤติปฏิบัติของเรา มากล่าวอยู่เสมอ ทุกอย่างมันไม่แน่นอน ผู้ฟังก็ไม่แน่นอนผู้สอนก็ไม่แน่นอน มันไม่จีรังยั่งยืนทั้งผู้ฟังและผู้สอน มันไม่เที่ยงทั้งผู้ฟังและผู้สอน พระโมคคัลลาพระสารีบุตร ตอนที่ท่านเป็นอุปติสสะและโกริตะยังไม่ได้บรรพชาอุปสมบท ท่านไปดูละคร ท่านเพลิดเพลินในการดูละครโขนหนัง ตามงานวัดต่างๆท่านเป็นเพื่อนกันชวนกันไป พอถึงคราวที่จะเข้าสู่วิปัสสนาความจริงได้วิชาคือความจริงได้ความรู้คือความจริง จะยังทำพรหมจรรย์ให้บริสุทธิ์แล้วถึงกาลเวลาที่บารมีที่มันบ่มพอแล้ววาสนาจะส่งแล้ว บารมีจะมีแล้ว ท่านดู ท่านบอกดู ไอ้คนดูไม่ถึง100 ปีก็ตายไอ้คนเล่นไม่ถึง100 ปีก็ตายเอ๊ะเรามานั่งดูมันทำไมอ่ะ เพราะมันต้องจากกันไปวันใดวันหนึ่ง เดี๋ยวมันก็ต้องแก่เดี๋ยวมันก็ต้องชราเดี๋ยวมันก็ต้องตายหรือไม่ก็ตายก่อนชราตายก่อนแก่ ทั้งผู้เล่นและผู้ดู ท่านได้แค่นี้ ท่านชวนกันออกบวชเลย ชวนกันออกบวชเลย ว่าไปกันเถอะเกอเอ้ย ชีวิตในโลกนี้เนี่ย มันมีแต่ทุกข์มีแต่ความเสื่อมความสูญความสิ้น มันไม่มีสิ่งที่เป็นจีรังและยั่งยืน หาใช่ความสุข อย่างแท้จริงไม่ไปเถอะออกบวช ไปถือพจน์พรหมจรรย์ ไปประพฤติตน สร้างแต่คุณงามความดีไม่หลงติดอยู่ในโลกจงทำตัวให้เหนือโลก พ้นโลก ทั้งปวง ท่านก็ชวนกันไปออกบวช สุดท้ายด้วยบุญบารมีของท่านวันนั้นได้พบ พระสัทธิชวนไปเฝ้าพระบรมศาสดา ขอบวช ฟังธรรม ไม่ช้า ก็บรรลุธรรม เข้าใจ ไม่ใช่เกิดมาให้วันวันผ่านไป เกิดมาเพื่อสร้างสมบุญบารมี แล้วจะไม่มาเกิดอีก คนเราพอไม่เกิดมันก็ไม่ทุกข์ ไม่เศร้าไม่โศกไม่พัดพราก แล้วมันจะเอาทุกข์เอาความข้ามกวนตรงไหนเล่า เพราะสิ่งเหล่านี้แหละ ที่องค์พระอรหันตเจ้า ครูบาอาจารย์ของเราพระเจ้าทั้งหลายแม้กระทั่งมหาโพธิสัตว์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ตาม สอนเรา และเราก็ได้วิชาความรู้ได้ศึกษาศาสนธรรมคำสอน ของพระพุทธเจ้าที่มีมาในปัจจุบัน ไม่ได้ผิดเพี้ยนไม่ได้บิดเบือนเพียงแต่ว่าเราไม่ ทำในสิ่งเหล่านี้ ทั้ง ชีวิตเราก็ไม่บรรลุนะ เพราะฉะนั้นถึงควรที่จะเจริญวิปัสสนาให้ถึงความแตกดับแล้ว เพื่อจิตจะได้ถอนจากอุปทานทั้งปวง ไม่ยึดมั่นถือมั่นในสิ่งต่างๆทั้งหลายที่มันเป็นกองทุกข์ก่อความเศร้าโศกลำ ไรลำพันธ์ เมื่อวานบอกว่าสังขารมันเรื่องของกรรม แต่ใจเราต้องพ้นออกจากกรรมและสังขาร ต้องมีกุศลกรรมเป็นที่ตั้งหาใช่มีวิบากแห่งกรรมตามสังขารไม่ เพราะเรามีใจเป็นหัวหน้า เราจะบรรลุ ผลได้ก็ด้วยใจอำนาจจิตของเรา นั้นเราจะคิดดีคิดชั่วอยู่ที่ความคิดของเรานี่ด้วย ใจของเรา จิตของเรา เพราะทำไมเราต้องไปคิดให้มันชั่วเราทำไมไม่คิดให้มันดี คิดชั่วสารพัดมันมีสุขเหรอมีทุกข์ เหมือนไฟเผาตนเอง ไม่ต้องไป เล่าร้องถึงนรกความร้อนรุ่มหรอก คนเราถ้าสร้างเวรสร้างกรรมตายไปได้พบแน่ พระเจ้าไม่ได้สอนเราให้ไป สู่นรกสอนให้เราไปสู่สวรรค์พรหมนิพพาน แต่จุดสูงสุดที่พระเจ้าสอนเนี่ย ต้องการให้ถึงพระนิพพาน ต้องการให้ทุกคนเป็นอริยชนอริยบุคคล สอนพระภิกษุสงฆ์ทุกองค์ ไม่ได้สอนให้ตั้งอยู่ในพระรัตนตรัยเท่านั้น สอนให้บรรลุธรรมเลยทีเดียว ผู้ฟังต่างหาก ที่ฟังแล้วยังทำไม่ได้ก็ตั้งอยู่ในพระรัตนตรัยแต่ทำต่อไปก็บรรลุ คำพระรัตนตรัยนั้นยึดถือเอาพระพุทธธรรมพระสงฆ์คำสอนของพระพุทธธรรมพระสงฆ์ ถึงจะเรียกว่าตั้งอยู่ในพระรัตนตรัย ไม่ใช่ค่ายคำกล่าวขอถึงซึ่งพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งที่ระลึกขอถึงซึ่งพระธรรมเป็นที่พึ่งที่ระลึกขอถึงซึ่งพระสงฆ์เป็นที่พึ่งที่ระลึกแค่นี้ไม่ใช่ ต้องทำตามคำสั่งสอน ของพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ถึงจะเรียกว่าตั้งอยู่ในคุณพระรัตนตรัย และวันประพฤติปฏิบัติ เจริญสติสมาธิ ภาวนาให้ถึงวิปัสสนาญาณ ทำให้แจ้งให้ชัด นั่นแหละถึงที่สุด นั่นแหละคือมรรคผล นั่นแหละคือสิ่งที่สำคัญของนักปฏิบัติ นั่นคืออริยทรัพย์อันประเสริฐ ที่ทำให้ถึงซึ่งความบริสุทธิ์ และไปเปิดประตู พระมหานิพพาน เพราะนั้นปลงให้ได้ ละให้เด็ดขาด อย่าไปผัดวันประกันพรุ่ง ยังไม่รู้ว่าพรุ่งนี้มีชีวิตอยู่หรือเปล่า ไม่ว่าจะเป็นบรรพชิตหรือคฤหัสถ์ก็ตามแม้ผู้สอนแม้ผู้ฟังก็ตาม เพราะนั้นถ้าเราตั้ง จิตใจประพฤติปฏิบัติตลอด ดับไปก็เป็นสุข ไม่ดับก็เจริญไปตลอด คนเราถ้าตั้งใจทำความดีซะแล้ว มาร หรืออวิชชาใดก็ตาม ไม่สามารถทำลายมรรคผลของบุคคลเหล่านั้นได้ มันเหมือนมีกำแพงแก้วเกาะเพชรคุ้มครองป้องกัน ไม่ให้วิบัติแม้แต่น้อย มันท่านทั้งหลายนับจากนี้อย่าตั้งอยู่ในความประมาท เร่งรีบทำเข้า เจริญวิปัสสนาเข้า มันยังไม่สายเกินไป ตราบใดที่ยังมีลมหายใจอยู่ ยังไม่สาย แต่ถ้าหมดลมหายใจแล้วหมดโอกาสเลยไม่ใช่สายหมดเลย ไม่มีโอกาสที่จะทำ ถึงซึ่งความพ้นทุกข์แล้ว บุญก็ไม่มีกุศลก็ไม่มี เราลองคิดดู วันหนึ่ง ถ้าเราได้นั่งรถ ออกไปข้างนอก ไปเจอหมาตัวแก่ๆหรือหมาไม่แก่หรือหมาหนุ่มสาวที่มันจะข้ามถนน และเราก็รู้อยู่ในใจว่ามันต้องตายแน่ถ้าข้ามไป เรารู้สึกยังไง เราอยากให้มันตายหรือเปล่าหรือไม่อยากให้มันตายอยากให้มันข้ามหรือไม่ข้าม เราสำคัญข้อนี้เป็นไฉน สำคัญข้อนี้อย่างไรลองคิดดู แน่นอน ทุกคนจะมองว่าบุคคลที่มีคุณธรรมจะมองว่าไม่อยากให้มันข้ามไป ไม่อยากให้มันไปถูกรถชนตาย เพราะยังมองเห็นถึงความน่ารักของมันอยู่ เราคิดอย่างนี้ได้อย่างไร สำคัญเรื่องนี้อย่างไร อุปนิสัยเราเป็นแบบไหน ถ้ามาฟังหลวงปู่ตมาสอน ท่านไม่ได้สอนแบบ ไปทีท่านสอนแบบละเอียดรอบคอบ ทั้งเดินหน้าถอยหลังท่านชี้ให้เห็นความจริงต่างๆที่มันปรากฏเป็นช่องเป็นอย่างเหมือนดูละครขนหนังเลย ชี้จนจิตนี่ยอมรับ เหมือนอุปมาเรื่องหมาเนี่ยท่านก็อุปมาประมาจะมา ถ้าเราฟังเฉยๆมันก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นหรอก ถ้าฟังแล้วคิดแล้วตรองและใช้หลักวิปัสสนาญาณ เราเห็นว่าชีวิตมันกับชีวิตเราก็ไม่ต่างกัน และมันท่านสอนเป็นชั้นๆ ชั้นสูงชั้นกลางชั้นต่ำ สอนให้เราคิด คิดและได้ปัญญา ได้วิชา ได้การทำลายล้างอุปกิเลสทั้งปวง ท่านบอกหมาก็ดีคนก็ดี ถ้ารู้ว่าตายเนี่ย มันไม่ข้ามไปหรอก เพราะมันไม่รู้นะเซ่ ว่าข้ามไปมันจะตาย รถมันจะชน มันจะถึงสิ้นสุดแห่งชีวิตของมัน มันไม่ต่างกันคนก็ดี สัตว์ก็ดี สาเหตุเหล่านี้เข้าใจไหมเนี่ยท่านสอนอาตมา ทำไมคิดเนี่ยไม่เข้าใจเลย ก็รอฟังคำตอบ แล้วมันจะแปลปัญญาตรงไหน ถ้าไม่อยากข้าม ไม่อยากตาย ทำอย่างไรล่ะลูก ก็ต้องไม่มี หมา ไม่มีคน และทำยังไงถึงไม่มีหมาไม่มีคนนะ ต้องไม่สร้างบาปสร้างกรรม ต้องบำเพ็ญตนให้ ก่อเกิดพรหมจรรย์ให้ได้ ถ้ายังไม่ถึงซึ่งพรหมจรรย์ยังไม่ถึงซึ่งพระนิพพานแล้วการเวียนว่ายตายเกิดยังมีอยู่ และถ้าบุญไม่พอก็ไปเกิดเป็นสัตว์ถ้าบุญพอก็เกิดเป็นมนุษย์ แต่ก็หนีไม่พ้นซึ่งความตาย กำหนดความตายไม่ได้ แล้วก็กลัวความตาย นั้นทำยังไงลูก ลูกต้องเจริญวิปัสสนาให้มาก จิตจะได้ไม่หมกมุ่นไปใน อาสวะกิเลสทั้งปวงตัณหาทั้งหลายกามคุณทั้งหลาย ลูกจะได้ไม่ติดยึดอยู่ในรูปก็ดีนามก็ดี สิ่งที่มีวิญญาณก็ดีไม่มีวิญญาณก็ดี เมื่อจิตลูกแจ้งแล้วว่าบริสุทธิ์แล้ว ใจหลุดพ้น จากสังขารธาตุสี่แล้ว กรรมเป็นเรื่องสังขาร แต่ใจหลุดพ้น เหมือนก้าวล่วงพ้นจากโลกอยู่เหนือโลกแล้ว ที่สุดของการบำเพ็ญไม่มีแล้ว มันหมดจดหมดแล้ว เพราะจิตเนี่ยไม่เคยคิดที่จะเลวร้ายไม่เคยคิดที่จะมีกิเลสตัณหาไม่เคยคิดที่อิจฉาริษยาอาฆาตจองเวรพยาบาทห้ามหันเบียดเบียนใคร ไม่มีอายตนะภายนอกภายในเป็นทั้งกิเลสตัณหาใดๆเรียกว่ามันพองผุด เหมือนบัวที่มันพ้นจากโคลนตม พอพ้นจากพ้นน้ำแล้วไม่มีคราบสกปรกโสโครกใดๆอีกแล้ว ถึงที่สุด ในแดนสุขาวดีแล้ว เมื่อได้ พ้นไป เพราะฉะนั้นการเวียนว่ายตายเกิดจะมาเป็นสัตว์ก็ดีเป็นมนุษย์ก็ดีจะมาเวียนตายเวียนเกิดก็ไม่มีแล้ว ความสงสัยทั้งหลายหมดสิ้นแล้ว ละความสงสัยเสียได้ วางภาระจนสิ้นหมด ไม่แบกสิ่งที่เป็นของหนักแม้แต่น้อยนิดเท่าขี้เล็บก็ตาม ท่านสอนอย่างนี้ วิชาเกิดความรู้เกิด ภาระของโลก มันจะมีนะมันเรื่องของโลก แต่ใจเรา ต้องไม่มีเรื่องของโลก ต้องหลุดพ้น ถามตนเองว่า ทุกวันนี้ที่อาตมาพยายามสอนทุกคนให้พึงลำพึงลำพันกับตนเอง เพ่งตนเองพิจารณาตนเองปรารภกับตนเอง ว่าเราเดินตรงแล้วหรือ เราเดินถูกแล้วหรือเราปฏิบัติถูกแล้วหรือปฏิบัติตรงแล้วหรือ เรายังมีอะไรข้องอยู่ติดอยู่ เรายังมีภาระสิ่งใด เรายังปลดเปลื้องมันไม่ได้เพราะสาเหตุอะไร ทุกอย่างมันมีเหตุและผลของมันเมื่อเราไล่ไปทีละข้อที่เราจะ พบปัญหาของมัน นั่นเห็นว่าพระพุทธเจ้าบอกเหตุเกิดที่ใด ดับที่เหตุนั้น เหตุที่ไม่ดีดับที่เหตุไม่ดีและไม่มีผล เลวร้าย แต่เหตุดีผลดี เหตุดีทำอย่างไรได้ผลดีอย่างไรเนี่ยทำตรงนั้น ทุกคนที่ปฏิบัติอยู่ด้วยเหตุและผล นั่นแหละเขาเรียกวิปัสสนา วิปัสสนายืนอยู่บนเหตุและผล นั่นทุกคนจะต้องตอกใจตอกจิตตนเองให้มา ตรึงจิตตึงใจไว้ อยู่ในคุณธรรมความดีตลอดเวลา อย่าให้มันออก นอกกรอบของคุณธรรมจริยธรรม แห่งความดีทั้งปวง เราจะถึงที่สุดแห่งพรหมจรรย์ ให้รู้ว่า ถ้าจิตมันไปมีอย่างนั้นไปมีกิเลสอย่างนั้นมีกิเลสนี้เนี่ยผิดแล้ว เราหาบรรลุอะไรไม่หาความเป็นอริยชนยบุคคลได้ไหม แล้วจะไปบรรลุคุณธรรมชั้นสูงแห่งพรหมจรรย์นิพพานได้อย่างไร สอนสมถะนะสอนง่าย เอาละแค่ทำความดีรู้จักช่วยเหลือคน บ้างนะชีวิตจะได้เป็นสุขบ้าง ไม่ทำชั่ว 100% ทำชั่วสัก ครึ่งทำดีสักครึ่งนี่สอนได้สมถะ แต่ถามว่าหลุดพ้นไม่หลุดพ้น การเวียนว่ายตายเกิดไม่มีอีกอยู่อย่างนั้น เพราะนั้นถึงข่าวแล้ว ที่ทุกท่าน ควรเจริญวิปัสสนา ไม่ผัดวันประกันพรุ่ง มุ่งทำแต่ความดี ทั้งทานศีลภาวนาศีลสมาธิปัญญา ให้ก่อเกิดตลอดทุกลมหายใจเข้าออก มองดีคิดดีพูดดีทำดี เนี่ยเป็นมงคล เป็นยอดของมงคล ไม่เสียทีที่เกิดมา เพื่อความพ้นทุกข์อย่างแท้จริง